สวัสดีจ้า เห็นหน้าพี่เกียร์ Yummythailand ก็บอกได้เลยว่า ฉันจะต้องพามากินของอร่อยแน่นอนอีกแล้ว แล้วก็หน้าฉันก็ร่องรอยมาเป็นของอร่อยแน่นอน แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ซอยนาคนิวาส สามสิบแปด และตอนนี้พี่เกียร์ยืนอยู่หน้าร้าน Food Art and Craft คอนเซปต์เขาจะเป็นยังไง แล้วทำไม Food ต้อง Art Art แล้วทำไมต้อง Craft อะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่าอาหารอร่อย เพราะฉะนั้นอย่ารีรอเชฟลุงนัดรอฉันอยู่แล้ว เข้าร้านกันเลยดีกว่าจ้ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเหมือนปกติเช่นเคยเลย เข้าร้านมาเนี่ยไม่ต้องมาสั่งอาหารนะ ฉันบุกครัวก่อนเลย แล้วตอนนี้คืออยู่กับเชฟลุงนัทสวัสดีครับเชฟลุงนัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไหนโชว์หน่อยครับ
สวัสดีครับผม
ขอโชว์หน่อยครับ I'm Chef Uncle นัทนะครับ ซึ่งเป็นเอาจริงก็เจ้าของร้านแหละ
ไม่ใช่หรอกครับเป็นลูกจ้าง
ใช่ไหม เป็นลูกจ้างของป้าเขาอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับครับท่านประธานครับท่านประธาน
เอาโอเค โอเค เชฟลุงนัทก็คือเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
อันนี้อะไรครับ ติ๊ดไหมครับวันนี้ฮิปสเตอร์ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่นิดนิดหน่อยนิดหน่อยยำส้มโออกเป็ดลมควันครับ
อ่า มันเก๋ตรงอกเป็ดลมควันนี่แหละ
ใช่มันจะหอมนิดนึง
อ่าถามนิดนึงสูตรเนี่ยเห็นจากแปลกๆตรงเนี้ยครับ คือจริงๆแล้วถ้าถามว่าเทียบกับร้านอื่นๆเนี่ยส่วนผสมอะ แทบจะไม่เหมือนร้านอื่นเลยมันมีการ create
ใช่ความ ความความเอ่อชุ่มฉ่ำเปรี้ยวนะฮะอมหวานกับ
อ่าส้มโออ่าอ่า
หวาน
หอมหอม
ลงมา ถ้าเป็นฝรั่งก็ เป็ดอบซอสส้มอะไรประมาณนี้
อ๋อ โอเค โอเค แต่
เราก็เป็นเป็นไทยหน่อยเนาะ
แต่อันเนี้ยถามนิดนึงเผอิญว่า
อืมอืมอืม
นอกรอบเมื่อกี้
นอกรอบ
ฉันแอบถามว่ามันคืออะไรนะครับพี่
ยอดมะตูมแขกครับ
เออ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยปกติเนี่ยช่วงนี้ได้ข่าวว่าอย่างที่เชฟลุงนัทบอกกำลังฮิตตามร้านอาหารด้วยถูกไหม
นะเขากำลังฮิตกันเขากำลังฮิตกัน อืมอืมอืม
คือจริง ๆ แล้วมันเป็นมายังไงมันคืออะไรครับเนี่ย
มันจะมีรสชาติที่ที่ อย่างนี้นะครับอืม
อย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ มันเป็นอย่างนี้นะ
อืม มันเป็นพืชริมรั้ว ซึ่งมันสวยแล้วมันก็ทานได้ด้วยแล้ว
อ่า
รสชาติเขาจะฝาดฝาดมิ้นมิ้นนิดหนึ่ง แทนสะระแหน่ กับใบมะกรูดผสมกัน
ฝาดจริง ฝาด ฝาดเลยอ่ะ
แต่มันรวมกันแล้วมันจะอร่อยนะ
ต้องกินกับไอ้รสจัดๆถึงจะอร่อยใช่ไหม
อ่าได้ถูกต้องอย่างพวกลาบพวกก้อยอะไรพวกเนี้ย
รสชาติอารมณ์คล้ายๆใบฝรั่ง
อืม
แล้วมันมีกลิ่นแบบเหมือนมะกรูดนิดๆหอมๆ
มันหอมนิดนึงนะ
ใช่ใช่ เริ่มเลยดีกว่า อ่ะจริงๆก็คือน้ำยำ
ครับ
สูตรพิเศษ
ครับ
ถ้าอยากกินปรุงไม่อร่อยแกไม่ต้องทำแกมากินที่นี่
ก็มาที่หลังร้านแล้วก็ขอก็ได้
ขอห่อกลับบ้านได้
ได้ครับ
โอเคงั้นใส่เลยนะฮะโอเค
ครับพอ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 
เอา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 ไม่บอกว่าใส่เท่าไหร่ฉันก็ใส่เยอะสุดๆใส่ได้เลยใช่ไหมฮะ
เนาะ อกเป็ด ครับผมเอาหมดเลยครับ
หมดเลยไหมครับ หมดเลยนะอ่า
อันนี้เอาหมดเลยนะครับเดี๋ยวดิ
อันนี้คือ radish ใช่ไหมครับอ่า
ใช่
จัดจานจ้าจัดจานจัดจานคือต้องกินแล้ว
อืม
อ่ะไงดีครับมันต้องมีความ
มามา
art อะไม่กล้าจัดเดี๋ยวไม่ art เพราะร้านเนี้ยคือ Food Art and Craft ให้ลุงแกจัดเนาะ เบคอนบิด
ครับผม
โรยมันเก๋ตรงนี้แหละ
จบครับ
อ่าเสร็จเรียบร้อยเชฟลุงนัทไม่ต้องให้คะแนนเหมือนเดิมเลยที่ร้านอื่นๆเลยเพราะว่าฉันบอกเลยว่าเต็มสิบเพราะว่าร้านไหนก็ให้ฉันเต็มสิบ ทำไมอะเชฟลุงนัท อ่ะแต่ว่าไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ
มีอีก
มีเยอะเลย
มีอีกงั้นเดี๋ยวเราไปดูอาหารที่เชฟลุงนัทเตรียมให้แล้วบอกเลยว่าฉันจะต้องกินอย่างจริงจังแน่นอนอ่ะไปกันดีกว่าป่ะ ออกจากเมื่อกี้ที่ทำยำส้มโอเรียบร้อยแล้วฉันก็ยังอยู่กับเชฟลุงนัทเหมือนเดิมแล้วเมื่อกี้ตอนทำเสร็จฉันเดินออกไปทำไมออกไปทำไมไม่รู้แล้วฉันก็กลับมานั่งโต๊ะตัวเก่าพร้อมกับอาหารแบบว่าอลังการมากมาย
เดิมเนี่ยเอาอาหารกลับมาตั้งไง
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคได้ครับถามนิดนึงครับเชฟลุงนัท
ครับผม
ถามว่า ร้านเนี้ยคอนเซปต์มันเป็นยังไงแล้วอยู่ดีๆมาเปิดร้านอาหารตรงเนี้ยยังไงบ้าง
เราอยากเป็นเราเองอะเราอยากเป็น food art
อ่าอ่าอ่า
เราอยากทำอาหารที่แบบ จากใจเราจริงๆอะ
ครับ
ครับ คืออาหารทุกจานที่อยู่ที่นี่
อืม
กลับมาอีกครั้งหน้าตามก็จะไม่เหมือนกันเลย
อืมมันคือคือความเป็น art ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเมนูเดิม
ใช่ใช่ ครับ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งมันอาจจะไม่เน้นหน้าตาอย่างนี้ละไม่ได้เสิร์ฟชามนี้ด้วยบางที
ครับ ครับ ใช่ครับ
ฉันอาจจะเป็นเสิร์ฟเป็นชามนี้แทน
ใช่ครับ
อ่าวิธีการตกแต่งก็จะแตกต่างกันไป
ถูกต้องครับ
นั่นคือคอนเซปต์เพราะฉะนั้นนี่มันก็คือ
คอนเซปต์
Food Art and Craft เลยคราวนี้
ครับ
Food Art เข้าใจละไอ้ Craft เนี่ยมายังไงฮะ
ตอนแรกมันคือ food art ครับ
อ๋อ Food Art สวัสดีครับอย่างนี้
ครับ food art ครับผม food art นะครับครับ
ครับผมอ่า
พอเป็นชื่อภาษาอังกฤษเราก็หาคำที่มันแบบ เราก็นั่งหาอยู่ว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
คำว่า craft เนี่ยมันตรงตัวมากเป็นศิลปะการทำมือ
อ่า อ๋อมันก็จะ
เข้ากันเลย
เข้ากันกับคำว่า art
อืม
แล้วมันมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของร้านนี้คำว่า craft เนี่ย
อืม
ที่รู้มาคือสมมุติถ้าเกิดว่ากินเสร็จเออจานใบนี้สวยจังเลยอ่ะอยากได้กลับบ้าน
อืม ขายให้
น่ะนางขายด้วยว่ะ
ขายให้
เออเพราะฉะนั้นผมชอบกรอบรูปชอบอ c เซสซอรี่อย่างโทรศัพท์รุ่นเก่าๆรุ่นแบบมือหมุนอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้หาไม่ได้ละซื้อได้
ครับ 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 อันนี้ก็ต้องอันนี้ต้องคุยกับซูหนุ่มอีกทีครับว่า
เอาไปตกแต่ง อ่ะโอเคโอเคโอเค ว่าเขาจะขายไหม
ครับ
เขามีความติดเนี่ยร้านเนี่ยพูดเลย ถ้าอยากจะมากินอาหารที่เนี่ย
ครับผม
Food Art and Craft เนี่ย
ครับผม
มายังไงครับ
นาคนิวาสสามสิบแปดครับ
ติดปากซอยเลยใช่ไหมฮะนาคนิวาสสามสิบแปด
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
แต่ขับรถเข้ามาแล้วก็จอดรถในบริเวณใกล้เคียงได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
อ่า มาไม่ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ย
มาไม่ยาก
มาได้เลยจะเข้าทางลาดพร้าวก็ได้
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมครับ หรือจะเข้าทางเกษตรนวมินทร์
เกษตรก็ได้ครับผม
ก็ได้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว ถามเยอะก็เท่านั้นแหละ เพราะว่าฉันเป็นรายการพามากิน
ใช่ แล้วผมก็ต้องเข้าไปทำกับข้าวแล้วนะครับ
เอาเหรอ งั้นช่วยช่วยแนะนำก่อนได้ไหมครับว่าแต่ละอย่างที่เตรียมให้อ่ะ
เชิญ ได้ครับได้ครับได้ครับได้
นอกจากไอเมนูที่แบบว่าผมทำเองอะเชฟ
อ่าอ่า ใช่ครับใช่ครับน่าจะ
ผมทำเองแล้วได้เต็มสิบไปแล้วเนี่ยเมนูอื่นมีอะไรอีกบ้าง
ครับผม เก่งเก่ง
อ่า
นี่สปาเกตตี้ลุงนัทครับผม
ทำไมอะครับ อันนี้เป็นเพราะเป็นสูตรลุงนัท
ก็ก็อยากให้มีอะไรที่ที่มันเป็นความเป็นผมอยู่บ้างคือไม่อยากให้เป็นเป็นอิตาเลียนจ๋า
อือฮึอือฮึ อือฮึ
โดยการที่ใส่พริกขี้หนูแห้ง
อ่าอ่าอ่า
เผื่อได้จัดจ้านนิดนึงเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ครับผม
แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมทุกครั้งไหมครับ
เหมือนเดิมทุกครั้งครับรสชาติเหมือนเดิมทุกครั้งแต่จานไม่เหมือน
อ่าโอเคนึกว่าจะแบบว่าเหมือน <laughs> จัดจาน คือแบบว่าเชฟอะไรนะเป็นสปาเกตตี้ลุงนัทใช่ไหมถึงเวลาเสร็จวันนี้ลุงนัทไม่อยากใส่เบคอนฉันเปลี่ยนว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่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 
ก็จะเป็นสไตล์นี้อันนี้เป็นสูตร
ไม่ไม่ ใช่ใช่
สูตร signature เลยของลุงนัทถูกไหมครับอ่าถัดมาครับ
ใช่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 
อันนี้อันนี้กลิ่นดีมาก
วุ้นเส้นผัดกะปิครับผม
อันนี้เดานะฮะว่าจะต้องเป็นเมนูแบบว่ายอดนิยม
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่ากลิ่นแบบว่า
อบอวนมาก
คืออบอวลมากแล้วก็แบบว่าวุ้นเส้นผัดกะปิไม่ค่อยเจอเคยเจอเมนูนี้
ครับผม
ซึ่งอันนี้มีชะอม
ใช่ครับผม
มีกระเทียมโทนดอง
ใช่ครับผมมีน้ำพริกกะปิ
ซึ่งแบบว่ากลิ่นเนี่ยรับรองว่าคนชอบอาหารไทยอ่ะคือพลาดนี่คือถึงตายอ่ะอันนี้ต่อไปครับ
ยำเอ็นวัวครับ
ยำเอ็นวัวอันนี้ อันนี้มันจะออกกรึบๆหรือออกนุ่มๆฮะกรึบเลยใช่ไหมแต่เห็นแต่เห็นอย่างนี้น่าจะแซ่บๆอยู่นะ
ใช่แล้วนุ่มๆเยลลี่เจลลี่ แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ใช่ไหมครับเราถัดมาสุดท้าย
เย็นตาโฟผัดแห้ง
อ่าเย็นตาโฟผัดแห้ง ก็เครื่องเคราจัดเต็ม แต่อันนี้แบบมีใส่เป็นเหมือนคล้ายๆหอมเจียวด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใส่หอมเจียวด้วยครับผม
เอออันนี้อันนี้แปลกอันนี้แปลก
ครับ
อันนี้ก็เป็นสูตรลับเฉพาะเหมือนกัน เดี๋ยวขอชิมก่อน อันไหนก่อนดีฮะ
ชิมที่ทำเองก่อนดีกว่าไหม
เอา ฝีมือฉันก่อน อ่าอ่าอ่าเพราะเมื่อกี้ใส่น้ำยำไปเยอะมากอ่ะพูดเลยอ่ะ คือใส่เยอะจนลุงนัทตกใจอ่ะ อือหือ
อื้อหือเผ็ดอืมกลมกล่อมเฮ้ย
เฮ้ย อร่อยอร่อยลุงนัทอร่อยมาก
มันมีที่มาที่ไปนะใช่ไหม
อ่ะเล่าเลยครับอ่ะที่มาที่ไปอ่ะ
ใช่ใช่ไหม ก็อาหารฝรั่งก็จะเป็นอกเป็ดอบซอสส้ม
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นอกเป็ด
อกเป็ดราดยำส้มโอ
ยำ อืม
เฮ้ยแต่น้ำยำเมื่อกี้รู้สึก happy ที่ทำพลาดแล้วตกลงไปเยอะ เพราะว่าเป็นคนชอบกินรสจัด
<laughs> อ๋อดีเลยครับ
เพราะเนี้ยคือเฮ้ยอร่อยมาก เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า เฮ้ยผมมาแล้วแบบอยากได้รสจัดก็บอกได้
ได้ครับผมอกเป็ด
อกเป็ดนะแล้วเธอก็มีอะไรนะส้มโอนะ แล้วก็มีพริกเนี่ยรับรองแซ่บต้องกินกับไอ
ยอดมะตูมแขก
ยอดมะตูมแขก อืม
รสชาติมันจะเปลี่ยนไปไหม
ความฝาดเมื่อกี้
อืม อืมมันจะไม่ฝาดแล้ว
อืมหายไปเลยแล้วมันมีกลิ่นหอมเหมือนแบบใบฝรั่งที่บอกแล้วมีกลิ่นแบบคล้ายๆใบมะกรูดนิดๆอืมอร่อยอันนี้เขาปลูกกันตามบ้านนะฮะ
จริงๆใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าใครปลูกแกคอยดูนะที่ไปเด็ดตามบ้านพวกแกฉันพูดเลย ลุงนัทจะต้องไปทำกับข้าวต่อแล้ว
ครับลูกค้ารออยู่
ลูกค้ารออยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เกียร์ก็จะไม่เห็นแก่ตัวจะไม่ดึงเหนี่ยวรั้งลุงนัทเอาไว้ต้องปล่อยแกไปทำอาหารก่อน
ไปละไปละสวัสดีครับ
ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคฉันกินต่อมาอ่ามาต่อด้วยสปาเกตตี้ลุงนัทอันนี้ก็บอกเป็น
ไปละไปละ
signature เพราะเป็นสูตรแกเองเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันต้องชิม จะบอกว่า เส้นเขาเรียกว่าอะไรมีความ al dente มันจะเป็นกรุบๆอยู่ข้างในแล้วก็เส้นอย่างนี้อร่อยถ้าเส้นนิ่มๆไม่อร่อยไม่มันไม่เลี่ยนคนที่แบบว่าไม่ชอบกินสปาเกตตี้แบบว่าครีมครีมเลี่ยนๆก็คืออันนี้ recommend ถัดมาเมนูที่ฉันอยากลองมากแล้วฉันพูดเลยว่าทีมงานฉันรออยู่ ฉันจะไม่เหลือให้พวกนางคอยดูนะ ก็คือ วุ้นเส้นผัดกะปิมาอุ้ยตายชะอมชะอมฉันชอบ ถึงรสกะปิเป็นกะปิชะอมเป็นชะอมต้องกินแก้มกับกระเทียมดอง อร่อยวะ เฮ้ยกระเทียมดองอร่อย กินด้วยกันเข้ากันชิบหาย ตายแล้วฉันพูดหยาบอ่ะอืม ดีงามอันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ได้คอมเมนต์นะ อืม ดีงาม มาที่อันนี้เป็นยำเอ็นวัว ยำเอ็นวัวมาลองดูก่อน อืม ไม่ได้แข็งเลยมีความหนึบๆแล้วก็นุ่มๆน้ำยำเลิศ โอ้น้ำยำดีงาม น้ำยำน่าจะเป็นอันเดียวกับที่ฉันทำยำส้มโอนั่นแหละ เมนูสุดท้ายก่อนที่จะกินจริงจังนะเย็นตาโฟผัดแห้ง อันนี้ก็จะมีอารมณ์แบบน้ำขลุกขลิกนิดนึงนะอ๋ออันนี้จะเป็นแบบว่าไม่มีเส้นเป็นแบบเกาเหลา ตอนแรกฉันเข้าใจว่ามีเส้นว่ะฉันกะจ้วงเส้นเต็มที่เลยอ่ะเป็นเกาเหลารสจัด กินอีหอมเจียวอร่อยแต่พอกินอย่างนี้แล้วนะอยากให้ข้าวสวยเลยว่ะพูดจริงเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวฉันจะกินจริงจังแล้วนะเธอดูฉันกินเหมือนเดิมเพราะฉันบอกแล้วว่าคอนเซปต์ฉันไม่ให้รายการพาชิมอาหารกูกินจริงจัง นะโอเคดูฉันต่อละกัน ฉันกินละ เป็นยังไงอาหารรสจัดจ้านบอกเลยว่าอร่อย แล้วก็เมนูที่บอกเลยนะว่าพี่เกียบอกว่ามาเราต้องสั่งห้ามพลาดนะคือวุ้นเส้นผัดกะปิ แล้วก็ยำส้มโออกเป็ดที่แบบฝีมือพี่เกียฉันทำอร่อยจริง ๆ ร้าน Food Art and Craft นะครับ อยู่ตรงปากซอยนาคนิวาส สามสิบแปด หรือติดกับทางเข้าหมู่บ้านเกตนุชการ์เด้น แล้วก็อย่าลืมติดตามพี่เกียได้ตามช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท yummythailand ดอท เน็ต Facebook กับ ไอ จี ที่ yummythailand แล้วก็ YouTube yummythailand TV นะครับ ขอขอบคุณ New Toyota Avanza ตอบโจทย์ชีวิตทันสมัย ลงตัวทุกสไตล์ smart ที่แบบมีรถให้พี่เกียร์ขับพาไปกินที่ไหนไปถึงไหนถึงการประหยัดน้ำมัน แล้วก็ไม่หวั่นว่าจะไปไกลขนาดไหนก็ตาม แล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้า bye bye นะจ๊ะ อิ่มขนาดนี้หนังท้องตึงหนังตาหย่อน กลับบ้านดีกว่า ฉันไม่ไหวแล้ว ขับรถ Avanza สบายใจที่สุดในโลกไป